ไปเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชม
ครับ
จังหวัดเชียงรายชวนเที่ยวป่าส้มแสง สัมผัสธรรมชาติวิถีชีวิต ป่าชุ่มน้ำอัตลักษณ์หนึ่งเดียวในภูมิภาคอาเซียนค่ะ ที่ป่าส้มแสงบ้านป่าขาตำบลป่าตาลอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงราย แม้ว่าในช่วงของฤดูฝนปี 2567 ที่ผ่านมา หมู่บ้านจะถูกน้ำท่วมอยู่นานกว่า 1 เดือนค่ะ แต่หลังจากที่น้ำลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติ เป็นช่วงที่ป่าส้มแสง ซึ่งเป็นป่าชุ่มน้ำที่มีอัตลักษณ์หนึ่งเดียวในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งในฤดูฝนป่าส้มแสงจะทำหน้าที่รับน้ำเอาไว้ และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาหลากหลายชนิดจากแม่น้ำอิง และแม่น้ำโขงแต่ว่าในหน้าแล้งจะกลายเป็นป่าส้มแสงที่ร่มรื่น ทางหมู่บ้านจึงได้จัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ โดยมีการจัดทำทางเดินหรือว่าสกายวอล์กเดินชมป่าส้มแสง ซึ่งจะมีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นพาเที่ยวชมป่าที่เป็นแหล่งอาหาร แหล่งเรียนรู้ สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้าน การหาปลาในแม่น้ำอิง ชิมอาหารจากชุมชน ซึ่งถือเป็นการท่องเที่ยวเที่ยวชมทางธรรมชาติที่สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ซึ่งการเที่ยวป่าส้มแสงนะครับจะเป็นการส่งเสริมแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน มีคณะกรรมการหมู่บ้านคอยดูแลครับ มีมัคคุเทศก์200 บาทต่อคนต่อวัน หรือว่าจะท่องเที่ยวแบบวิถีชีวิต 1 วัน 1 คืน พร้อมอาหารจากในชุมชนก็ได้ ในราคา 1,200 บาทต่อคนนะครับ รับได้จำนวน 20 คนต่อ 1 คลิป สำหรับป่าส้มแสงก็เป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าลุ่มน้ำอิง มีพื้นที่ประมาณ 85 ไร่ เป็นป่าชุ่มน้ำที่มีอัตลักษณ์ของระบบนิเวศที่พิเศษแล้วก็ใหญ่ ขออภัยครับ พิเศษที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีอายุมากกว่า 300 ปี มีต้นส้มแสง ชื่อภาษาท้องถิ่นนะครับ แต่ว่าภาษาทางการเนี่ยเรียกว่าต้นชุมแสง เป็นพื้นที่ป่าชุ่มน้ำที่อยู่ได้ด้วยระบบนิเวศที่ต้องแช่น้ำ 4-5 เดือนต่อปี ถ้าน้ำไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่เนี่ยภายใน 2-3 ปีก็อาจทำให้ต้นส้มแสงล้มตายได้นั่น